โอ้
เฮ้ย อ่ะ
บังหน้าเขาไหม
ก็เอาน้ำมาให้แกกินเหรอ
ขอบคุณครับแต่ว่ารูปนี้หนูอุตส่าห์น่ารักแล้วมาลบของหนูไหม
ไม่ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาลบได้
จริงเหรอทำไง
แน่น้องคนนี้ไม่ใช้ซัมซุงเดี๋ยวโชว์นี่ทำงี้ลากสิ่งที่พี่ต้องการจะลบอุ้ย
อุ้ย
เขาฉลาดอะแล้วก็กดลบแล้วก็สร้างแล้วมันก็จะเติมภาพเดี๋ยวรอดู
เฮ้ยจริงเหรอ
ถ้าส่งมาเนี่ย
โอ้
เฮ้ย อึ้งมาก
แต่ว่าข้อปออึ้งไปเลยเติมพื้นหลังให้แบบเนียนมากอะ
จริง
ข้างหลังอะมันรู้ได้ไงอะว่าจะเป็นอย่างเงี้ยเงาอะมันลงนี้แล้วตรงนี้สว่าง
จริงสุดยอดเฮ้ยถ้าเขาอยากถ่ายด้วยอ่ะถ่ายด้วยกันอีก
โอ้ยน้องนี่คนอยากถ่ายคนเดียว นี่เสร็จแล้วน่ารักมากหนูว่ารูปนี้มันน่ารักได้กว่านี้
น่ารัก เฮ้ยหนูวงพี่ทำไมอ่ะอุ้ยหนูลบพี่ออก
ลบเรื่องราวทุกดวงบนฟ้า ลบเลยเคยผ่านมา
เดี๋ยวได้ลบจริงอ่ะ <laughs> โอ้ยอุ้ยพี่หายไปแล้วหนูทำไมทำอย่างนี้
ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ก็ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมหนูไม่มีทางลืมพี่หรอกค่ะถึงแม้จะลบรูปพี่ออกไป
ไม่ถ่ายด้วยหรอก